รับคุณผู้ชมเข้าสู่เด็ดมวยเดือดครับวันนี้
Years of age, 170 centimeters tall, with a record of 30 fights, 20 wins, representing China.
มาในรูปแบบ ไม่มีใครยอมใคร
Please put your hands together for San Chao.
คู่แรกครับไปดูการชกพิกัด 63 กิโลกรัม นักมวยจากสาธารณรัฐประชาชนจีนครับซานเฉา
จากประเทศจีนครับ อายุ 24 ปีครับ ชกมาแล้วถึง 30 ไฟต์นี่คือซานเฉา
วัย 24 ปีสูง 170 เซนติเมตรจากแมทมวยไทยยิม
และคู่ชกของเขามุมแดงจากศรีสะเกษประเทศไทยครับนักมวยอายุ 19 ปีครับ สูง 168 เซนติเมตรนักมวยคนนี้ชกมาแล้ว 50 ไฟต์ชนะ 37 ขอเสียงปรบมือต้อนรับเพชรนานา เกียรติชัชนาน from Thailand 19 years of age from Sisaket, Thailand. This is เพชรนานา เกียรติชัชนาน
โฉมหน้าของเพชรนานาเกียรติชัชนันท์ครับจากศรีสะเกษ ติดตามครับคู่แรกครับเด็ดมวยเดือดครับ ดูว่าใครจะยอมให้ใครครับคู่นี้19กับ24 168กับ170ครับ สุรชาติใบสมุทรครับบนเวทีเป่าปู แม่มาประเภทตาปลือๆเหมือนโรเบิร์ตโรเรกอะไรประมาณนั้นครับหน้าตาของเพชรนานา แต่ว่าแข้งนี่ไม่ธรรมดาครับดูครับแข้งซ้ายหน้า โอ้โหสารเฉานี่ยังกับแผ่นหินเลยครับเนื้อตัวรูปร่าง เดินชนเลยนะครับ
โอ้โหรัวหมัดนี่น่ากลัวครับซานเฉา เพชรนานาต้องบล็อกดีๆครับ หมัดมาจากทิศทางไหนนี่ไม่รู้
แม่ถ้าแข้งกับหมัดนี่ เอาไม่อยู่เอาไม่ลงก็ต้องเสริมด้วยศอกแล้วครับดูทรงนะครับ โอ้ดูเตะไปไม่สะเทือนครับซานเฉาเนื้อตัวแกหนาใหญ่แล้วก็ตาแห้งนะครับ ไม่มีไขมันส่วนเกินเลยครับดูครับ ไม่ทราบว่าแฟนๆรู้จักแผ่นรองเตารีดหรือเปล่าครับ นี่ครับเนื้อตัวของซานเฉาเป็นอย่างนั้นแหละครับ
โอ
ด้านแข็งแข็งแห้งแห้งนะครับดูครับ
้ ย
อาจจะนึกภาพออกนะครับพูดแบบนี้ครับ โอ้โหดูเดินครับดูเดินครับน่ากลัวครับ โอ้โหไล่มุมสู่มุมเลยครับแล้วดูครับโอ้ย เพชรนานา แม่ต้องมาแบบนานาชาติหน่อยครับมาตีนเดียวดอกเดียวนี่เตะไม่อยู่แน่ครับ เอาครับอาหารเสริมมา โอ้โหดูครับซานเฉานี่แม่
นี่ครับแข้งซ้ายมาแล้วครับ แต่ก็แกก็บุกไม่หยุดจริงๆครับซานเฉา
ครับต้องมีอาหารเสริมเหมือนทางช่อง8ครับอะไรจะเป็นอาหารเสริมครับ ซ้าย ดูคืนครับดูคืนครับ
โอ้โห ไม่ต้องไปยั่วครับไม่ต้องไปยั่วครับเขามาอยู่แล้วครับ
เอามือทุบหัวใจครับเพชรนานาประมาณว่ามาเลยเพื่อนผมไม่กลัวนะครับ
เพชรนานานี่วัย19 ปีนะครับซานเฉา24 ปี
เอาครับจำ คำบรรยายคำพูดของนกตานีไว้ครับอีก5 ปีข้างหน้าจับตานักมวยจีนให้ดีนะครับ ผมเชื่อว่าน่าจะยืนเคียงบ่าเคียงไหลได้แน่ครับตอนนี้เริ่มฝึกตั้งแต่5
โอ้ย
ขวบ6 ขวบแล้ว
โอ้โหพละกำลังเหลือเฟือจริงๆครับซานเฉา
โอ้โห
ดูครับมาถึงตัวอีกแล้ว
โอ้แล้วต่อยมันด้วยนะครับแม่
โอ
โอ้้ยเพชรนานา
ย
ออกอาวุธไปในซานเฉาไม่สะเทือนแล้วครับเอาแล้วครับ การบ้านแล้วครับทีมงานของเกียรติชัชนัน โอ้คึกคักเลยครับซานเฉา
ดูภาพช้าครับ นี่ครับโดนหมัดขวาของซานเฉาไปก่อนครับ ยิ้มรับครับก็เลยมาอีกแล้วครับ
โอ้โห ดูครับแม่ เดินจิ้ม 1-2 ตบซ้ายวางขวาครับมาเป็นสูตรสำเร็จเลยนะครับ แม่มาเป็น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเลยครับลวกน้ำแล้วกินได้นะครับอาวุธมวยไทยดูครับดูครับ1 2 3 4 1 2 3 4มาเรื่อยครับ ครับ ต้องชมเพชรนานาครับพยายามจะเปิดเกมเหมือนกันอ้าวครับแลกเลยครับ แลกแล้ว แม่ต้องเอาศอกครับต้องเสริมศอกครับเพชรนานา ไม่เสริมเหล็กไม่เป็นไรครับต้องเสริมศอกครับ ไม่นั้นกันสะเทือนไม่ได้ครับ ไม่มีศอกเนี่ยต่อยไปไม่ยุบแน่ครับดูครับ โอ้โหซานเฉาดูครับ
แล้วต่างคนต่างโดนด้วยนะครับ ทั้งแข้งทั้งหมัดทั้งเข่า โอ้โหดูครับแลกกันแต่ละทีฮุกซ้าย ประกบในตีแล้วอยู่ไม่อยู่ครับโอ้โหแต่ว่าตีไปแล้วไม่มีสะเทือนจริงๆครับ เหมือนกับตีเข่าอัดผนังกำแพงเลยครับ ฮุกซ้ายได้แข้งขวามา โอ้แต่ก็เอาคืนครับซานเฉา โอ้หักศอกไม่โดนครับเจอแข้งขวา
แล้วลุยแหลกจริงๆครับนักมวยจากจีน นี่ครับมาเชียร์มวยจีนแล้วครับไปเป็นครูฝึกสอนไปเป็นครูมวยอยู่นะครับแหมถอดเสื้อเลยครับเลือดมงคล อ้าวนั่นแหละครับนั่นแหละครับต้องเสริมแบบนี้ครับ
หักศอกสวยครับ
โอ้โหขยันเตะขยันต่อยจริงๆครับ แล้วชี้ให้เตะไปที่ขาเลยครับดูครับ
ลูกนี้ครับแม่ดีไปเกี่ยวเชือกไว้ โอ้โหถ้าเป็นคนอื่นนี้อาจจะมีสิทธิ์กองแล้วครับ สำหรับเพชรนานาครับ
แม่ฟังเสียงปี่กลองก็เป่าแบบหงเฟยหงเลยครับ <laughs> ประเภทมังกรจีนแล้วครับ นี่ครับไม่มีอะไรสนุกเท่ามวยทางช่อง8แล้วละครับ ปี่กลองบรรยากาศองค์ประกอบการรักษา อนุรักษ์อัตลักษณ์ของศิลปะแม่ไม้มวยไทยอยู่ครบนะครับนี่ครับ มุมกล้องก็รับ ตัดมาให้ดูสาวจีนซะเลยครับ
แต่ก็ตั้งใจดูเลยครับวันนั้น
โอ้โหดูครับ โอ้ยเพชรนานาก็ดีนะครับไม่ใช่ไม่ดีครับ แลกทุกดอกโต้ทุกเม็ดแต่ว่ามันไม่สะเทือนครับซานเฉา
โอ้โหเดินบทนี่เรียกว่าน่าจะ9 นาที 3 ยกได้ตลอดนะครับซานเฉาเอาคืนบ้างครับ
ต้องบอกว่าครบองค์ประกอบจริงๆครับคู่นี้ ปีกองก็แม่เอาใจชาวจีนเลยครับ ดูครับแลกกันอุตลุดครับ
แหมมันในอารมณ์จริงๆครับคู่นี้ครับดูแล้วไม่มีเบื่อครับ
ถ้าเป็นภาพยนตร์ก็พระเอกต่างชาติต่อยกันเลยครับแบบนี้ครับ
ชมภาพช้าครับ นี่ครับกดขวาเต็มๆครับซานเฉาก็เอาคืน
หักศอกซ้ายหน้าสวยครับเพชรนานา นี่ครับขวาเต็มขมับเหมือนกันครับโดนเข้าไปเตะกวาดล่าง เสียรางวัดไปเลยครับ เตะขวาคืนครับแม่
โอ้โห เต็มแข้งเต็มคำจริงๆครับ ไปกันต่อครับยก3ยกสุดท้าย ก็ยังใส่กันแหลกเหมือนเดิมครับเริ่มต้นเกมมาครับต่างคนต่างแลกต่างคนต่างออกครับ ลากมาตีเลยครับเพชรนานา
แม่สมคำสมคิวครับไม่มีใครยอมใครครับ ถ้าเป็นคิววินมอเตอร์ไซค์กันแน่นเอียดเลยครับประมาณทัก ช่วงตี 5ยัน8 โมงเช้าครับ วิ่งเข้าวินออกวิ่งเข้าวินออกครับไม่มีใครยอมใครครับเอารับส่งรับส่งครับรับส่งรับส่งแต่นี่ส่งด้วยมาอาวุธแม่ไม้มวยไทยครับ ตีเอา
แต่ก็พยายามจะโต้นะครับมาแล้วครับซานเฉาไปหมัดยังไม่โดนครับ โอ้โหนี่บรรจงเตะแข้งขวามาเลยครับโอ้โห เอาความแข็งแกร่งเข้าแลกเลยครับ
โอ้โห ยอมจริงๆครับ นี่ครับมีคิวต่อแล้วครับทางด้านของเลิศมงคลครับอ้าวโดนยันครับ
ไม่เป็นไรลุกขึ้นมาว่ากันต่อ
โอ้เพชรนานาก็ต้องยอมรับหัวใจจริงๆครับ หน้าจอนั้นอาจจะขึ้นชื่อผิดนะครับ
คู่นี้มีเพชรนานากับซานเฉานะครับ
โอ้มันจริงๆครับคู่นี้ แม่ถ้าเป็นชาวจีนก็ต้องยกน้ำชา คารวะเลยครับเกมการต่อสู้ครับ นี่ครับแพ้ชนะไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับเป็นการพิสูจน์ตัวเองครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตข้ามมาอยู่ในเมืองไทยเรียนมวยไทยได้ต่อยกับต้นตำรับครับ แม่ถ้าชนะคนไทยได้กลับค่ายในลูกศิษย์ลูกหาเยอะเลยครับ แต่แพ้ก็ไม่เสียของครับแบบนี้ครับดูครับ หมัด อย่างนี้โอ้โหดูครับ
back kick ครับ ไปเข้าเสารักแร้นะครับ เดินชนเดินบี้ไม่หยุดจริงๆครับซานเฉานักมวยจากจีน เพชรนานานี่ก็โอ้โห ก็แสบไม่ใช่ย่อยเลยครับดูครับโต้ทุกลูกส่วนทุกดอกจริงๆครับ
พี่เลี้ยงทีมงานนั้นลูกบ้านใหญ่นะครับ สำริดลูกบ้านใหญ่ทีมงานป๋าโจป้าเล็กเลยครับอ้าวครับโดนกวาด โอ้โหดูครับ พอลูกจูงหลานมาเชียร์แล้วครับ
โอ้โหร่างกายนี่ถือว่าเป็นเหล็กเป็นไหลหรืออย่างไรครับดูครับไม่มีทีท่าว่าจะเหนื่อยเลยครับ
ไม่ทราบว่าแกวิ่งขึ้นภูเขาหรือเปล่าครับ แช่น้ำร้อนต้มน้ำเย็นอาบหรือเปล่าครับโอ้แข็งแรงมากๆครับ ประสบการณ์อาจจะน้อยหน่อยแต่ว่าร่างกายนี่แม่เป็นต่ออยู่แล้วละครับ นี่ครับอีกสัก5 ปี 10 ปีข้างหน้านี่น่ากลัวเลยครับ
ลูกนี้ครับหลุดครับเจอแข้งขวา โอ้โหแต่ว่าเจอหมัดซ้ายของซานเฉาเหมือนกันครับ
ต้องบอกว่ามันจริงๆครับคู่นี้
หมดยกสุดท้าย โอ้โหมั่นใจเลยครับ เพชรนานา
สนุกกันทุกคนครับสนุกทุกคนครับหน้าจอช่อง8บนเวที3คนบนเวทีสนุกกองเชียร์สนุก ผู้บรรยายก็สนุก FC ก็มันแหละครับดูครับ แม่หลายๆคนพี่น้องชาวแท็กซี่นี่ขับรถส่งผู้โดยสารไปเปิดให้ชมไปนะครับ ขอบคุณ FC ชาวพี่น้องชาวแท็กซี่ด้วยครับ
Let's see who the winner is. After three rounds of action, and the winner is the Summer.
ออกเสมอกันครับโอ้โห แม่ก็บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นเลยครับเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงครับ